คุณหม่อมพ่อ ทรงเน้นเรื่องการที่ข้าพเจ้า จะทำงานเพื่อประชาชน ท่านบอกว่าเกิดมาตรงนี้นี่มีหน้าที่ที่จะทำงาน เพื่อประชาชน รับใช้ประชาชน เพื่อให้ประชาชนนี่มีสุขภาพอนามัยที่ดีขึ้น
นับเป็นความโชคดีของคนไทยที่เจ้าฟ้านักวิทยาศาสตร์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงตระหนักถึงความสำคัญด้านสุขภาพอนามัยของประชาชน ตลอดเวลานับเป็นสิบสิบปีพระองค์ทรงศึกษาเล่าเรียนและทรงสั่งสมประสบการณ์ด้านการแพทย์และสาธารณสุขทั้งในประเทศและต่างประเทศเพื่อมาช่วยบรรเทาปัญหาสุขภาพอนามัยให้แก่ราษฎรทั่วทุกภูมิภาค ยิ่งกว่านั้นทรงรับพระภาระในฐานะตำแหน่งประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิพอสวด้วยพระวิริยะอุตสาหะเป็นอย่างยิ่ง พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ต่างๆพร้อมทั้งทรงติดตามการดำเนินงานของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวเพื่อสร้างขวัญกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงาน และบรรเทาความทุกข์ร้อนด้านสุขภาพอนามัยให้แก่ประสบนิกรโดยทั่วกัน วันนี้การทรงงานพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยศาสตร์แห่งวิทย์ของพระองค์เป็นสิ่งที่สะท้อนชัดถึงการเจริญรอยตามพระราชปณิธานในพระบรมราชวงศ์จักรีเพื่อสร้างสุขให้แก่ประสบนิกรอย่างยั่งยืน